สวัสดีครับที่คมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ถนน2373นะครับหรือว่าถนนศรีสะเกษ ยางชุมน้อยนะครับตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้มาจากศรีสะเกษนะครับ ฝั่งนี้ไปยางชุมน้อยนะครับอาราศีสไล นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูต้นชาดนะครับเป็นบรรยากาศโบราณที่ผม ได้เจออีกที่หนึ่งนะครับ ที่ เรียกว่าเลยบ้านครูซ่อนมานิดนึงก็เห็นนะครับมาจากเมืองศรีสะเกษนะด้านหลังผมนี่แหละครับ ต้นชาดนะครับต้นชาดนะครับด้านหน้าก็มีนะครับ กับบรรยากาศ การเดินทางนะครับที่ได้มาเห็นบรรยากาศเก่าๆในวันนี้นะครับบรรยากาศของป่าชาติแบบบรรยากาศโบราณนะก็อยากให้เห็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ ก่อนจะถึงบ้านแก้งนะข้างหน้าเราไปบ้านแก้งนะไปมูลนะ ต้นชาดยังเหลือเยอะอยู่นะครับตรงนี้ก็ผ่านมาเห็นนะครับก็อยาก บันทึก บรรยากาศเก่าๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับนี่คืออีกฝั่งทางทิศตะวันตกนะของถนนนะ นี่ครับต้นชาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทิศตะวันออกกันแต่รถเยอะนะครับเส้นนี้ รถเยอะรถเยอะผ่านไปไม่ขาดระยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน นี่ครับฝั่งนี้ ผมเคยเห็นมาสองที่นะบ้าน ท่าแล้วก็ตรงช่วงวังหินนะครับเส้นทาง ศรีสะเกษวังหินนี่ก็เห็นอีกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ไปศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศช่วง บ่าย 3 โมงนะครับตอนนี้ ไปดูต้นชาดกัน อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับข้าวกำลังจะ ได้เก็บเกี่ยวกันแล้วครับนี่ข้าวที่ อำเภอเมืองนะครับนี่น่าจะเป็นอำเภอเมืองอยู่ยังไม่ถึงยางชุมน้อย นี่ครับ ดูข้าวไปด้วยนะครับแล้วก็ดูต้นชาดนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะเยอะนะครับนี่ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ดีเลยนะครับที่ยังคงอนุรักษ์ไว้นะครับ ไม่ได้ตัดออกจากหน้านะครับนี่ก็ยังเหลือไว้ให้เป็น ภาพเก่าๆภาพโบราณให้เห็นนะครับนี่ ต้นก็ไม่โตมากนะแต่น่าจะหลายสิบปีเหมือนกันอายุของต้นนะครับ ต้นชาดนะครับ บรรยากาศเก่าๆริมถนน ศรีสะเกษยางชุมน้อยนะครับ นี่ครับต้นชาดมีสองฝั่งนะครับ ทางไปยางชุมน้อยนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ ถนน 2373 ครับนี่ครับหลักกิโล 14 กิโลนะครับยางชุมน้อยราศี 28 กิโลนะครับกับบรรยากาศต้นชาติที่ถนน 2373 ยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ